สวัสดีครับ ผมนาย chayanan jantharamontree นะครับ เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพครับ สาขาการโทรทัศน์และวิทยุครับผม วันนี้ผมจะมาสอนท่าโยคะเบื้องต้นนะครับ หากใครที่กำลังมองหาการเผาผลาญแคลอรี่ การเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรง และการยืดกล้ามเนื้อให้ดียิ่งขึ้นนะครับ โยคะถือเป็นสิ่งที่ดีสำหรับผมที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนวันนี้ครับ หากใครกำลังต้องการที่จะลดน้ำหนักหรือกำจัดไขมันหน้าท้องนะครับ โยคะเป็นสิ่งที่ดีที่ผมอยากจะแนะนำวันนี้เลยครับ ก่อนจะไปนะครับ ผมมีเพื่อนที่จะมาทำโยคะเป็นเพื่อนผมในวันนี้นะครับ นั่นก็คือเพื่อนของผมเองครับ เพื่อนผมชื่อว่าคุณหลังนั่นเองครับ และนี่ก็คือเพื่อนของผมเองนะครับ ที่จะมาทำโยคะ เป็นเพื่อนผมในวันนี้นะครับ นี่ครับ ซูมรองเท้าหน่อยครับ <laughs> นี่คือคนที่จะมาทำท่าโยคะเป็นเพื่อนผมนะครับ งั้นอย่าเสียเวลาเลยนะครับ ไปกันเลยดีกว่า ไปกันเลย ตอนนี้เราก็ถึงสถานที่ที่เราทำท่าโยคะกันแล้วนะครับ อย่าเสียเวลากันเลยนะครับ ไปกันเลยดีกว่า
ท่าที่1นะครับ ชื่อว่าท่าภูเขา ให้ยืนตัวตรง ปลายเท้าชิดกัน มุ่งเน้นไปที่การหายใจ ระหว่างหายใจเข้า ให้ยืดตัวขึ้น แล้วค่อยๆปล่อยออก ท่านี้ช่วยเรื่องกล้ามเนื้อขา และทำให้สมาธิดีขึ้นครับ ท่าที่2ชื่อว่าท่าต้นไม้ เท้าชิดกันประสานฝ่ามือไว้ที่หน้าอก และงอขามาแนบที่ขาข้างหนึ่ง ส่วนอีกข้างหนึ่งทิ้งน้ำหนักประคองตัวไว้ ถ้าชินแล้ว ยกมือขึ้นทั้งสองข้างไปที่เหนือศีรษะ ท่านี้ช่วยปรับกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นหน้าท้อง ต้นขาด้านในและด้านนอก และทุกส่วนในร่างกาย ท่าต่อไปคือท่าโต๊ะ ท่านี้ดีต่อหน้าท้องและสร้างความแข็งแรงให้กับหลังของคุณ โดยให้คุกเข่าและเหยียดแขนของคุณลงบนพื้น จากนั้นเขม่าท้องไว้ เกร็งหน้าท้อง และทำหลังของคุณให้ตรงที่สุดเท่าที่จะทำได้ ท่านี้ช่วยให้กล้ามเนื้อท้องแข็งแรง เหมาะสำหรับคนที่ลดไขมันหน้าท้อง ท่าที่ 4 เรามาผ่อนคลายกันด้วยท่าเด็ก ท่านี้คุณจะได้ยืดสะโพกและหัวไหล่ เริ่มจากการนั่งกับพื้น โดยให้ส้นเท้าอยู่ใต้บั้นท้าย จากนั้นค่อยๆงอตัวไปข้างหน้า และเลื่อนหน้าอกเข้าหาหัวเข่า
Easy!
วางหน้าผากตัวเองลงกับพื้น เหยียดแขนทั้งสองข้างลาบไปกับพื้น ท่านี้ช่วยสร้างความแข็งแรงของหลัง ช่วยยืดกล้ามเนื้อของหัวไหล่ หน้าอก และแขนได้
มึงจะกูตาตลอดไม่ได้ มึงจะกูตาตลอดไม่ได้
ท่าสุดท้ายนะครับ ชื่อว่าท่าอะไรนะส่ง ถ่ายต่อเลยถ่ายต่อเลย
โอ้โห
เอ้ยนั่นแหละท่าสุดท้ายท่าอะไรวะ
นั่งตัวตรง
และท่าสุดท้ายนะครับ ท่านั่งตัวตรง ยืดเท้าของตัวเองไปด้านหน้า จากนั้น นำแขนของคุณไปแตะที่เท้า ทำหลังตัวเองให้ตรงอยู่เสมอ ยิ่งคุณพยายามฝึกฝน คุณก็จะสามารถนำแขนของคุณออกไปได้ไกลเรื่อยๆ ท่านี้ลดการเป็นตะคริวได้อย่างดี จะทำให้กล้ามเนื้อขากับแขนและหลังแข็งแรงมากขึ้น
เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ได้เรียนรู้ ท่าโยคะเบื้องต้นนะครับ หวังว่า ทุกคนจะนำไปฝึกและใช้กันนะครับ และหวังว่าทุกคนจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และมี กล้ามเนื้อที่ยืดหยุ่นดีนะครับ และอย่าลืมนะครับ <coughs> รักษาสุขภาพดีๆนะครับ หวังว่า ทุกคนจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณครับ
หลังด็อก